มีหยังแหน่ในตู้เย็นมื้อนี้ นี่ มา ขิง แล้วเราสิ ว้าว นี่นะคะทุกคน วันนี้เราจะทำขนมจีนนะคะ ปลาทู อ่ะ ครบเครื่องเรื่องขนมจีนนะคะทุกคน ไป มื้อนี้เราสิเฮ็ดขนมจีนนะคะ เอาวัตถุดิบเราออกมาจากตู้เย็นนะคะ ไป เบิ่งติล่ะ ว้าว ผักกาดหิน กินกับ ข้าวเปอร์ ข้าวเปอร์ อันนี้กินกับขนมจีนค่ะ จะบ่ มา เสื้อ เดี๋ยว เอาสุกี้ ไป Let's go eat ขนมจีน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกันค่ะ Sao Udon คนไกลบ้านค่ะวันนี้ Sao Udon ได้ขนมจีนนะคะทุกคนค่ะ เบิ่งที่หลัง ผัก จากหลังบ้านนะคะ มีสะระแหน่ ผัก แมงลักนะคะ ผักอีตูนั่นเองเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ฮู้กะหล่ำซอยนะคะ ผักกาดหิน แล้วก็ผักขานะคะ ทุกคน ลืม มีผักข้าวตองนำ เก็บมาจากหลังบ้าน ปลูกไว้มือนั่นล่ะ ขออนุญาตเด็ดก่อนนะคะ มันหก มันหกคือจังปลาดงดิบโพด นี่ Sao Udon มักกินเพิ่นหลายๆคนบอกว่ามันข้าวแห้งเนี่ย Sao Udon ว่าซั่น Suki stop honey she breathing so hard ก็เลยดาวสุกี้ไอ้เจ้าว่า Sao Udon มากิน มันบำรุงเลือดดีจริงๆเราบ่ได้บ่ได้ไอ้บ่ได้เน้นบำรุงลวงบำรุงเลือดนะคะ Sao Udon มักกินเพราะว่า มักรสชาติเขาอะนะ มาผักขาผักขายอดปงๆคือมองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย คือมองไม่เห็นไอ้ขนมจีน Sao Udon เลยนะ มา มีแต่ผัก ผักล้วนๆ มันบ่มีหม่องว่าง โอ้ย พี่ คนนะคะ ใส่มือนี่แหละมันค่อยแซ่บคนอีสานมักกินมือนะบางคนมันก็บ่กินมือ อย่าไปเหมารวมเด้อว่าติอย่าเหมารวมฉันนะว่าติบางคน ฉันกับคนอีสานแต่ฉันบ่กินมือเด้อ Sao Udon มากินข้าวปุ้นกับมือเนาะตำบักหุ่งนะคะ กินตำบักหุ่งกับไอ้กับส้อมกับช้อนมันบ่แซ่บอีหลีเดะมาค่ะทุกคนแซ่บๆ อันนี้คือน้ำปลาทูนะคะ เอาไปส่งพี่เม่มาบ้างค่ะอื้อหือหอม พี่เม่ข้างบ้าน อยู่หมู่บ้านเดียวกันรกเกินไปนะคะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยอยากนอนไหมมื้อนี้วันหยุดนะคะ พี่เอาเรื่องอ้าวอืม This thing burn my nose. ผักกาดหินน่ะเผ็ดแห้งไอ้ตื่นมากกินเผ็ดอีหลีเรื่องออกหูดัง สุกเนี่ย Why don't you go get shabu? Hmm? Go get shabu ไป สุกี้น้อง ผักหลายคักมื้อนี้ <laughs> ชบู โอ้ย ทั้งหมาทั้งแมวอะ Sao Udon กินผักขาไปหน่อยบ่มีบักเขือเลยมื้อนี้ บ่มีบักเขือกินแกม ปกติก็บ่มี ผักขา อวบแห้งอะทุกคน แต่ว่า มันมีหนามอะ เป็นยังเป็นยังอะคอสโม มาเนาะ ไฟสิช็อตคอนหมดจักหน่อยดอก ผักอีตูงามค่ะ อืมเผ็ดนะผักอันเนี่ยกินปะเผ็ดออกคู่ดังเลยสุกี้กินได้สวยปะเผ็ดปะสุกี้ฮะ spicy จังน้อยหนาฝนเนี่ยผักคานี่สิเกิดหลายแห้งได้บ่ะ Sao Udon เรากินบ่ทันอืมอ๋อแต่ละมือแต่ละเว้นมีลูกเป็นหมาเป็นแมวจังซี่ล่ะค่ะ สุกี้แบบว่ามื้อนี้ผักหลายแห้งนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาผักออกก่อน <coughs> ผักอันนี้กินบ่ไหวเอ้ยเผ็ด มากินขนมจีนวันนี้แต่ขนมจีนนี่ล่ะกะหล่ำนะคะผักคาปาดผักกาดหิน Sao Udon กินบ่ได้เลยเด้มันเผ็ด ออกคู่ดังไอ้ตื่นมากินหลาย กินก็ไปอหย่างนะ ปูอัดนะปักมือข่อยยอดมันบ่ค่อยอัน มันบ่มีฝนนะคะ ไอ้ยอดเขาก็เลยแบบน้ำแข็งรอหน้าฝนมาข้าวปุ่นต้องผักหลายๆเนาะ ว้า ฟุ้งมันฟุ้ง เออ ฟุ้งเข้าตา มื้อวานบ่ได้มา มื้อวานว่าสิมาอยู่วันหยุดคือกัน เสาร์เดียวว่าสิมาสองมื้อต่ออาทิตย์เนาะ วันหยุด แต่ว่า เมื่อวานไป ไปกิน ข้าวซูชิอยู่โอแลนโดก็เลยบ่ได้มา อิ่ม แซ่บมากค่ะทุกคน ลูกชิ้นสามหน่วย Sao Udon สิเล่มกิน แต่ว่าอิ่ม ไปบ้านพี่แม่มาก Sao Udon ไปกิน บักมอนน่ะ ไปมาสองกระปุกแบบ บักมอนพันใหญ่อะนะ พันศรีลังกาไปค่ะ บัดเนี่ยกับป๊อปคอร์น ตอนแรกๆก็หิวเด้เอาน้ำข้าวปุ่นไปส่งให้แม่ ก็เลยไปกินของเพื่อนมา กินแล้วก็กลับมา ก็เลยอิ่มแหน่จังหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวเริ่มกินต่อให้มันหมดเสียดาย วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย